คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งกับรายการฎีกา InTrend รายการที่นำสาระที่น่าสนใจจากคำพิพากษาศาลฎีกาจัดทำโดยกองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรมนะครับอย่าลืมเช่นกันนะครับถ้าเกิดท่านต้องการติดตามสาระจากเราอย่างรวดเร็วแล้วก็ทันท่วงทีนะครับกด subscribe หรือติดตามไว้นะครับเพื่อที่รับแจ้งเมื่อมีเวลามีการอัปโหลดตอนใหม่ๆนะครับสำหรับเรื่องราวที่น่าสนใจที่เราจะมาพูดคุยแล้วก็นำเสนอในตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับภาระจำยอมแล้วก็การระงับสิ้นไปซึ่งทรัพยสิทธิ์นะครับซึ่งเวลาเราพูดถึงเรื่องของทรัพยสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันก็มีอยู่หลายชนิดหลายแบบนะครับการได้มาแล้วก็การระงับสิ้นไปของบรรดาทรัพยสิทธิ์ต่างๆเหล่านี้นะครับก็มีหลักเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนดไว้ที่จะทำให้การได้มาหรือการระงับสิ้นไปนั้นเนี่ยมีผลทางกฎหมายโดยสมบูรณ์นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยอาจมีกรณีที่เกิดการขัดแย้งกันระหว่างผู้ที่ได้สิทธิ์ต่างกันนะครับว่าจะมีผลต่อสิทธิ์ที่แต่ละฝ่ายได้มาหรือว่ามีอยู่เนี่ยอย่างไรบ้างนะครับโดยปัญหาที่เราจะนำมาพูดคุยกันเป็นพิเศษในตอนนี้นะครับก็เป็นกรณีที่ว่าถ้าภาระจำยอมเนี่ยระงับไปเพราะว่าไม่ได้ใช้เกินกว่าสิบปีนะครับจะสามารถยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้ผู้ซื้อสามายทรัพย์เนี่ยได้หรือไม่นะครับเรื่องของเรื่องที่เกิดขึ้นก็สมมุตินะครับว่ามีนายแดงเนี่ยมีที่ดินอยู่หนึ่งแปลงนะครับโดยที่ดินที่ติดกันเนี่ยก็เป็นของนายดำนะครับก็ด้วยความที่ทั้งสองคนเนี่ยก็รู้จักมักจีกันเป็นอย่างดีนะครับนายแดงก็เลยได้ขอใช้ทางผ่านที่ดินของนายดำเป็นทางเดินแล้วก็ทางให้รถยนต์ผ่านนะครับนายดำก็ตกลงแล้วครับแล้วก็ได้มีการจดทะเบียนให้สิทธิ์ทางภาระจำยอมแก่ที่ดินของนายแดงไว้ในทางทะเบียนไว้ด้วยนะครับแต่ว่าภายหลังจากนั้นเนี่ยต่อมาปรากฏว่านายแดงเองเนี่ยได้เปลี่ยนเส้นทางเข้าออกนะครับก็ไม่ได้ใช้เส้นทางเดิมที่จดทะเบียนภาระจำยอมไว้นะครับไปใช้ทางเดินแล้วก็ทางรถยนต์เนี่ยอีกทางหนึ่งนะครับโดยเวลาก็ผ่านไปไม่ได้ใช้ทางเดินแล้วก็ทางรถยนต์ที่จดเป็นภาระจำยอมเนี่ยเป็นเวลาเกินกว่าสิบปีนะครับต่อมาเนี่ยนายแดงก็ได้ขายที่ดินของตัวเองให้กับนายขาวไปนะครับแล้วก็ได้มีการจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินของตัวเองให้นายขาวไปเรียบร้อยตามสัญญานะครับนายดำเนี่ยพอเห็นว่านายแดงไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดินแปลงนั้นแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้ทางภาระจำยอมที่ได้จดทะเบียนไว้เป็นเวลาเกินกว่าสิบปีแล้วด้วยนะครับก็เลยได้สร้างรั้วกั้นบริเวณที่เดิมเนี่ยเคยเป็นทางภาระจำยอมอยู่นะครับก็เป็นเหตุแหละครับให้นายขาวเนี่ยผู้ซื้อทรัพย์มานะครับก็ได้มาฟ้องขอให้นายดำเนี่ยรื้อถอนรั้วที่สร้างออกไปนะครับนายดำก็ให้การแล้วก็ฟ้องแย้งว่าไอ้เจ้าตัวภาระจำยอมที่ว่าเนี่ยนะครับมันระงับไปแล้วเพราะว่าไม่มีการใช้นะครับแล้วก็ขอให้นายขาวเองเนี่ยไปจดทะเบียนปลอดภาระจำยอมให้แก่นายดำด้วยนะครับก็เป็นเรื่องราวของคดีที่เกิดขึ้นนะครับโดยกรณีอย่างนี้นะครับถ้าเกิดเป็นกรณีที่เดิมเนี่ยการได้ภาระจำยอมเกิดจากการตกลงกันใช่ไหมครับระหว่างนายดำกับนายแดงจนกระทั่งได้มีการจดทะเบียน ภาระจำยอมไว้โดยชอบแล้วนะครับแต่ปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่ได้ภาระจำยอมนั้นมาแล้วไม่มีการใช้ภาระจำยอมเกินกว่าสิบปีนะครับซึ่งกรณีอย่างนี้นะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับก็ได้กำหนดไว้นะครับว่าถ้าไม่ได้ใช้ภาระจำยอมเป็นเวลาสิบปีนะครับก็ถือว่าภาระจำยอมนั้นสิ้นไปนะครับเรื่องอย่างนี้นะครับถ้าหากว่านายแดงเนี่ย ยังคงเป็นเจ้าของที่ดินสามายทรัพย์อยู่นะครับการที่นายดำไปสร้างรั้วกั้นก็อาจจะไม่มีปัญหาอะไรก็ได้นะครับเพราะว่านายแดงเองเนี่ยไม่ได้ใช้ทางภาระจำยอมนั้นมากว่าสิบปีแล้วนะครับแต่เรื่องที่มันเป็นเหตุขึ้นมาเพราะว่านายแดงเนี่ยได้มีการขายที่ดินของตัวเองให้กับนายขาวไปนะครับแล้วขณะที่นายขาวตกลงซื้อแล้วก็จดทะเบียนรับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินแปลงที่ว่านะครับพอไปดูในทางทะเบียนเนี่ยก็จะยังปรากฏสิทธิ์ในภาระจำยอม ที่ยังเป็นประโยชน์กับที่ดินที่นายขาวซื้อมาจากนายแดงอยู่นะครับ คราวนี้การที่นายแดงไม่ได้ใช้ทางภาระจำยอมเป็นเวลาเกินกว่าสิบปีเนี่ยนะครับก็เป็นกรณีที่สิทธิ์ในภาระจำยอมเนี่ยสิ้นไปโดยผลจากการที่ เกิดพฤติการตามที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับไม่ได้เกิดจากการตกลงทำนิติกรรมระหว่างผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับให้ภาระจำยอมนั้นสิ้นไป ก็ยังถือว่าเป็นการระงับไปซึ่งทรัพยสิทธิ์โดยทางอื่นนอกจากนิติกรรมนะครับซึ่งในกรณีนี้นะครับมาตรา หนึ่งพันสามร้อยหนึ่ง ก็ได้กำหนดให้นำบทบัญญัติในมาตรา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า มาใช้กับการระงับสิ้นไปของทรัพยสิทธิ์ด้วยนะครับซึ่งตามมาตรา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า วรรคสองนะครับในหลักการนะครับก็คือกำหนดไว้ว่าถ้าหากเป็นกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงซึ่งทรัพยสิทธิ์ในทางอื่นนอกจากนิติกรรมที่ยังไม่ได้จดทะเบียนเปลี่ยนแปลงไว้เนี่ยก็จะยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้บุคคลภายนอกไม่ได้นะครับหากว่าบุคคลภายนอกนั้นเนี่ย ได้สิทธิ์มาโดยสุจริตแล้วก็เสียค่าตอบแทนนะครับ คราวนี้กรณีของนายขาวนะครับเมื่อขณะที่ตัวนายขาวเนี่ย ซื้อที่ดินก็ยังปรากฏว่ามีภาระจำยอมอยู่ในทางทะเบียนอย่างที่เรากล่าวถึงไปแล้วนะครับ โดยก็ไม่ปรากฏข้อเท็จจริงนะครับว่านายขาวเนี่ยรู้ว่าสิทธิ์ในทางภาระจำยอมเนี่ยสิ้นไปเพราะว่าไม่ได้ใช้มาเกินกว่าสิบปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าที่ดินที่เป็นภาระจำยอมจะไม่ได้มีการใช้มากว่าสิบปีนะครับแต่ด้วยความที่ยังไม่ได้มีการจดทะเบียนเปลี่ยนแปลงในทางทะเบียนที่ว่าการระงับสิ้นไปดังกล่าวที่ว่าเนี่ยนะครับก็ย่อมไม่อาจยกขึ้นต่อสู้นายขาวได้นะครับนายขาวก็ยังมีสิทธิ์ที่จะใช้ทางภาระจำยอมได้นะครับแล้วก็มีสิทธิ์ขอให้นายดำเนี่ย รื้อถอนรั้วที่สร้างออกไปได้ด้วยนะครับก็ดังนั้นก็พอสรุปได้นะครับว่าหากแม้ภาระจำยอมจะสิ้นไปจากการที่ไม่ได้ใช้เกินกว่าสิบปีนะครับแต่หากว่ายังไม่ได้จดทะเบียนการระงับสิ้นไปนั้นแล้วนะครับก็ย่อมไม่อาจยกเอาการระงับสิ้นไปของภาระจำยอมที่ว่าเนี่ยขึ้นต่อสู้บุคคลภายนอกถ้าบุคคลภายนอกนั้นเนี่ยก็ได้ทรัพย์ไปโดยสุจริตแล้วก็เสียค่าตอบแทนนะครับก็เป็นครบถ้วนครับสำหรับรายการฎีกา InTrend ตอนนี้นะครับถ้าเกิดท่านต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับดูได้จากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองสี่หนึ่งสามทับสองพั พันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ก็เป็นครบถ้วนครับสำหรับรายการฎีกา InTrend ในตอนนี้นะครับ อย่าลืมเช่นกันนะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า ซึ่งเราคงจะพยายามสรรหาสาระดีๆที่น่าสนใจจากคำพิพากษาศาลฎีกา มานำเสนอสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเช่นเคยครับ สวัสดีครับ
คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend